ประชาชนก็ไปเยี่ยมเยียนเหรอ
อืม
ว่าคดีปรสที่มันจะหมดอายุความเดือนกรกฎาเนี่ย
ครับ
มิถุนากรกฎาเนี่ย ยังนั่งทางหูทางตาทำเป็นหูทวนลมตาบอดตาใสกันอยู่อีกเหรอปปช.
อืม
หรือต้องให้ประชาชนเขาไม่ทวงถาม
ครับ
นะครับ
อืม
วันนี้ต้องเอากันจริงๆ
ฮะ
ปรสของนายชวน
ฮะ
ขายกันชิบหายวายป่วง
อืม
800,000 ล้านขายถูก
ครับ
นะครับไอ้จังไร
ขาย200,000 ล้านอ่ะไปดูอีกอันนึงครับวันนี้ผมต้องออกตัวก่อนนะฮะ เพื่อป้องกัน มีการวิพากษ์วิจารณ์กันใน เว็บไซต์นะครับใน
ครับ
Internet Freedom นะผมเห็นเอา ก็เลยตัดเอามาให้ดูนะครับ member เขาโพสต์เอาไว้อย่างนี้ครับ นะฮะก่อนสิ้นปีนี้ก็เอาให้หมด นะฮะ เขาโพสต์ไว้อย่างนี้ครับ
สัตว์เลวโฉมหน้าผู้สั่งการยิงครูจังหวัดชายแดนภาคใต้โอ้โห
ฮะเอาบาร์ลงนิดนึง
นี่ที่ไหนเนี่ย
ใน Internet Freedom นะฮะเขาโพสต์เอาไว้บอกว่าโฉมหน้าผู้สั่งการยิงครูจังหวัดภาคใต้
อ๋อเหรอ
สายข่าวความมั่นคงภาคใต้รายงานบอกว่าถาวรเสนเนียมนี่เขาเขียนไว้อย่างนี้นะฮะสสประชาธิปัตย์ เป็นคนสั่งยิงครูจังหวัดชายแดนภาคใต้
โอ้เอางั้นเลยนะ
เพื่อตอบโต้รัฐบาลจากการถูกตัดท่อน้ำเลี้ยง
โอ้โห ใช้ได้ฮะใช้ได้
ในนโยบายปราบปรามยาเสพติดและการค้าน้ำมันเถื่อนภาคใต้
ครับโอ้เพราะที่นั่นเขาโดนเละแล้ว
และเจ้าหน้าที่กำลังพยายามรวบรวมพยานหลักฐานอย่างหนักเพื่อดำเนินคดีต่อไป
ครับ แน่นอนนะ
อันนี้เป็นการวิจารณ์กันใน
เพราะซุ้มมือปืนก็อยู่ที่สงขลา
เว็บไซต์ครับ นะฮะ
สงขลาอยู่หมดนะ
ก็นี่เอามาให้ดูกันนะครับว่าในวันนี้เนี่ยในโลกไซเบอร์เนี่ยเขาวิจารณ์กันอย่างไรคุณจะได้ติดตามถูกแล้วพี่น้องที่ติดตามรายการโฟร์ชแนลเราอยู่เนี่ยฮะก็จะได้รู้ความคืบหน้า
ครับ
ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นในโลกมีเดียบ้าง
คือจะบอกเลยว่านินทาการเมืองวันนี้เราผมบอกว่าผมจะเอากันแบบจริงๆอ่ะ
ครับ ฮะ
ล่อกันเข้าไป นะครับก็บอกว่าต้องเล่นกันแบบเอาเรื่องจริงให้กับพี่น้องประชาชนรู้
ครับ
ถ้าไม่รู้มันไม่ได้คุณบรรศักดิ์
ฮะ
เพราะวันนี้เนี่ยมันจะบิดเบือนโดยเฉพาะพรรคประชาธิปัตย์จะบิดเบือนความจริงมันบิดไม่ได้แล้ว
ครับ
เขารู้กันทั่วบ้านทั่วเมือง แล้ววันนี้ก็จะบอกอีกอย่างนะฮะ ถ้าเกิดความยุติธรรมมันมีความสามัคคีจะเกิด ป๋าไม่ต้องออกมาพูดหรอก ความคิดแตกแยกกันแต่ลงอะไรนะ
เอามี
คิดต่างได้แต่ไม่แตกแยกป๋าอย่าพูดเลยป๋านะอ้วกจะแตกนะจริงๆเห็นแล้วอ้วกจะแตก
ครับ คือ
คืออยู่เฉยๆเล่นเปียโนดีอยู่แล้ว ไม่ต้องมาทำอะไรที่มันให้มันแบบประชาชนเขาอ้วกแตกอะเขาเอียนแล้วเอียนอีกออกมาก็เอียนแล้ว
ครับ
นะฮะดีแต่พอเหอะอยู่นี้ทั้งชีวิต ประเทศไทยอยู่อย่างนี้เนี่ย ชิบหายมาเยอะแล้วแหละ
ครับ
บอกตรงพอๆกันได้แล้วเผาๆกันเนี่ยปีหน้ากับปีมาเสงแล้ว นะฮะอย่าเป็นมะเร็งร้ายกันเลย นะผมว่านะคุณบรรศักดิ์
ครับเอาผมไปปิดท้ายด้วยภาพนี้เลยกันนะคุณชัดนะ
อ้าว
ปิดท้ายด้วยเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ
วันนี้ต้องขออนุญาตนะฮะมีการถกเถียงกันคือการ ทำอะไรของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยมันมีอะไรแปลกๆขึ้นนะครับก็คือเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างนี้ฮะ นี่เขาทำภาพกันอย่างนี้ไว้เลยเปรียบเทียบให้ดูนะคุณชัดนะ
ไหนครับ
คุณชัดลองดูครับ ร่างรัฐธรรมนูญปี 50 เมื่อก่อนนั้นบอกว่า ลงทำประชามติเรื่องของการทำประชามตินะฮะ
อืม อืม
กำหนดว่าให้มีเสียงเกิน 50% ของผู้มาใช้สิทธิ์
อืม
ในปี 50 ตอนนั้นที่ไปลงประชามติกัน
อืม
นะครับแล้วก็มีการไปบอกว่า ให้ประชาชนไปลงประชามติรับรัฐธรรมนูญรับหรือไม่รับ สุดท้ายก็ไปทั้งขู่ทั้งเข็นเขา
ใช่
นะครับ แล้วการลงประชามติคราวนั้นเนี่ย ก็คือเอาหลักเกณฑ์ที่ว่าใช้ เสียงเกิน 50% ของผู้มาใช้สิทธิ์
อืม
นะครับแต่ในปัจจุบันนี้จะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญวาระ
อืม
3นะท่านนายกทักษิณเองก็บอกแล้วนะครับว่าจะมีการลงประชามติ นะฮะแล้วก็ตอนนี้ท่านจารุพงษ์สุวรรณนะฮะก็ มีการดำเนินการตั้งเวทีศาลเสวนาเพื่อทำความเข้าใจกับประชาชนว่าจะแก้หรือไม่แก้
ครับ ครับ ครับ
นะครับ แต่มาวันนี้เนี่ยนะฮะตอนจะลงประชามติแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยกับกำหนดว่าให้มีเสียงเกิน 50% ของผู้มีสิทธิ์ออกเสียงฮะ
อืม
ซึ่งนี่คือมันเป็น เขาเรียกว่าเล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลพวกช่อฉนกลลวงไอ้พวกหมาจิ้งจอกการเมือง
ผมจะบอกเลยนะ
คิดว่าอย่างนี้เลย
ถามจริงว่าพรรคประชาธิปัตย์มึงกลัวอะไรวะกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ฮะ ครับ
ที่พวกมึงยังแก้เลยจากเขตหนึ่ง3 เบอร์เหลือเบอร์เดียว
ฮะ
ที่วันนี้พอเขาจะแก้ทั้งฉบับมึงกลัวส้นตีนอะไรวะ
อืม
ไอ้ห่า
ครับ
มึงแพ้ตลอดชีวิตถ้ามึงยิ่งคิดมึงก็ยิ่งแพ้
ครับ
กลัวทำส้นตีนอะไรรัฐธรรมนูญฉบับหัวคูณเนี่ย ถ้าแก้ได้ก็แก้ไปบ้านเมืองมันเดินแต่วันนี้มึงกลัวแล้วเขาจะทำประชามติก็ออกมากวนตีนอีก
ครับ อืม
ถามจริงวะ ประเทศนี้มึงอยากจะแบ่งหรือไงวะ
อืม
ไอ้พรรคเกี้ยนี่มันอยากจะแบ่งเหลือเกินนะ มึงสู้ไม่ได้มึงก็ยังหน้าด้านไอ้สันดาน
ครับ
โอ้มึงนี่อัปรีกันนะ
อ่ะเหลือนะ3 นาทีสุดท้ายเนี่ยนะขอไปเรื่องเบาๆหน่อยแล้วกัน นะช่วงที่ผมหายไป 2
นี่ SMS ยังไม่ขึ้นเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวขึ้นฮะที่หายไป2 วันนะครับก็ นี่เลยฮะพาทีมงานกันไปโดยท่านนิคมวิเศษ
ครับอ๋อ
นี่ไปที่จังหวัดกำแพงเพชร
ครับ
นะฮะอันนี้ให้ดูภาพนี้ก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวมีคลิปหน่อยไหมเนี่ย
เนี่ยมีฮะ นะครับท่านไวยพจน์อาภรณ์รัตน์ก็ให้การต้อนรับอย่างดีเลยท่านรามาศูนย์ไปด้วยฮะ
อ๋อรามาศูนย์มาด้วยฮะรามาศูนย์ ครับ
นะครับก็ทีมงานไป มอบของให้ชาวเขา
อืม
นะครับ 6 เผ่า หลังจากนั้นนะครับ ไปเปิดตลาด นะไปเปิดตลาดปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคุณชัดนะเป็นเรื่องที่สนุกสนาน
ล่ะ <laughs> บ
<laughs> เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูคลิปนี้กัน
นเวที อ้าวไปดู
นะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
รับปีใหม่ดูนะครับ
นะท่านดูให้ดีนะครับบนเวท
เสียงมาด้วยเสียง
ีนะฮะกล่าวรายงานโดยท่านประชาสัมพันธ์จังหวัด นะจังหวัดกำแพงเพชร
นับว่ามีเสียงนับป่ะวะ
นะครับนับ1 2 3 4 5ฟูบ
เอ้า ไหนลีลานกลับมาใหม่ เวทีพังเอาใหม่อีกเที่ยวหนึ่ง
เวทีหักครับ นี่เห็นไหม อันนี้ผมต้องประคอง น้องๆชาวเขานะฮะที่ยืนอยู่ใน
หนึ่ง สอง สาม
ฟืบ
เอาล่วงกันเป็นแถวครับ
ครับ
พร้อมเพรียงกันเวทีหักฮะ
เดี๋ยวเอาค้างภาพไว้ค้างภาพไว้ค้างภาพนี้ค้างไว้ก่อน ค้างตอนที่ลงนะฮะ
ดูกันบ่อยๆครับ
นะครับคือตอนที่หักลงไปไหมฮะเอาตอนที่หักลงก่อนฮะเอาช้าช้าช้าครับดูให้ดีนะฮะดูให้ดี ฟืบ คือหลังท่านนิคมเนี่ยนะฮะก็จะมีคุณข้าวเหนียวแล้วก็มีผมอยู่ข้างหลังท่านนิคมคนหนึ่ง
ครับ
พอดีว่าด้านหลังคนท่านนิคมเนี่ยที่เห็นหน้านั่นคือผมนะฮะ
ครับ
มีโพเดียมนะฮะ มีโพเดียม ร่วงลงมาด้วยฮะ
เหรอ
คุณข้าวเหนียวต้องเอาหลังรับไว้
คว้าโคเรียกเอาไหล่รับอ๋อ
ต้องเอาหลังรับนะฮะ พอดีมีทีมงานอยู่ข้างบนคอยดึงไว้ด้วย นะครับท่านในพจน์นี่ไม่ลงเขาอยู่มุม
ครับ
นะฮะก็สุดท้ายเนี่ยก็คือว่า เวทีที่หักโครมลงมาก็เป็นเรื่องฮือฮาแต่โชคดี
ครับ แหมเอาให้ฮากันไปเลยนะ
ที่น้องๆรับบาดเจ็บนิดหน่อย
แต่รู้สึกว่าที่ผมดูเนี่ยเขาบอกว่านับ1 2 3แม่งโครม
โครมเลยเหมือนนัดกันไว้เลยอ่ะ <laughs> นะครับอันนี้สนุกสนานส่งท้าย
ครับ วันนี้ SMS รู้สึกมีปัญหาจากขัดข้องทางเทคนิคนะครับ
ครับ ก
เดี๋ยวก็ยังไงก็นะครับเราก็ค่อยจะขึ้นให้ดู
็ เอาเป็นว่าขอบคุณทุกท่านแล้วกันนะฮะที่ส่ง
ขอบคุณทุกท่านนะวันนี้
SMS มา
ครับ
นะครับหลายท่านเลยทีเดียวก็มากมาย
ขอบคุณคุณอด้วยนะครับที่ส่ง ของรับประทานมาให้เดี๋ยวเราก็จะแบ่งกันกับทีมงานทั้งหมดนะให้ทานกันได้ทุกคน
ครับ ครับ นะ
นะครับวันนี้
ก็
แหมได้เวลา
ได้เวลานะฮะ
หมดเวลาแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่พรุ่งนี้
พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ก็จะมีการอวยพรปีใหม่กัน
นะครับ อวยพรปีใหม่กันพรุ่งนี้เราก็ต้องให้มันคลึกครื้นครับ
ครับ ฮะ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ครับ
นะครับวันนี้ผมสองคน
ลาไปก่อน
ไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ